เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูแอลจะไม่มีคลิปการทบทวนนะคะ แต่จะเป็นคลิปวิดีโอเพลงล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งเพลงนี้นะคะมีประโยชน์มากเลยสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆในช่วงนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องอยู่กับเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไปอีกไม่รู้อีกระยะเท่าไหร่นะคะ ถึงจะหมดไปจากโลกนี้ ดังนั้นการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เด็กๆปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูแอลมีเพลงล้างมือ 7 ขั้นตอนมาฝากเด็กๆ และให้เด็กๆนำกลับไปปรับใช้นะคะ เด็กๆสามารถทำท่าทางประกอบเพลงได้นะคะ แล้วก็จดจำไว้ว่าวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอนเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆปลอดภัยด้วยนะคะ ในส่วนของการเขียนนะคะ วันนี้จะเป็นการเขียนชื่อและนามสกุลนะคะจำนวน 3 บรรทัด พร้อมด้วยชื่อเล่นจำนวน 3 บรรทัดเหมือนกันนะคะ แต่คุณครูแอลแบ่งชื่อเล่นออกเป็น 2 ฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเขียนทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยที่ทบทวนการเขียนตัวเลขไทยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูแอลคิดว่าเด็กๆคงพร้อมที่จะรับชมคลิปสาธิตการเขียนแล้วก็รับชมเพลงล้างมือ 7 ขั้นตอนแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ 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 ขอถามสักนิด ขอถามสักนิด ทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ก็ขยับ ก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็น ยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ
เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา
เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
สวัสดีนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นงานวันสุดท้ายของภาคเรียนนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็จะไม่มีงานในสมุดแล้วนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่เอางานทั้งหมดมาส่งคุณครูแอลนะคะ แล้วเด็กๆจะได้แบบฝึกหัดกลับไปทำที่บ้าน เราจะเว้นระยะในการเขียนสมุดออกไปนะคะ แล้วเราจะเริ่มเขียนกันอีกทีนึงในช่วงเปิดภาคเรียนของเดือนพฤษภานะคะ เปิดภาคเรียนของปีการศึกษา 2565 นั่นเองนะคะ ในวันนี้จะเป็นการทบทวนการเขียนชื่อและนามสกุลนะคะ บวกกับชื่อเล่นและทบทวนการเขียนตัวเลข 1 ถึง 10 ที่เป็นเลขไทยด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูแอลเริ่มเลยนะคะ เขียนชื่อก่อนเลยวันนี้ เด็กหญิง ใครเป็นผู้ชายก็จะชื่อ เด็กดอเด็กจุดชอช้างจุดนะคะ เขียนแนวนอนนะคะลูก เราจะเขียนหนังสือทิศทางเดียวกับการที่เราชี้หนังสืออ่านเลยค่ะ เขียนให้เต็มบรรทัดก่อนนะคะ กล้ามเนื้อเด็กๆยังไม่แข็งแรงดังนั้น หนูยังไม่ต้องเขียนตัวครึ่งบรรทัดนะลูก เขียนเต็มบรรทัดไปก่อนเลย ตัวเต็มๆตัวใหญ่ๆเลย ให้เต็มช่องเลยนะคะ เสร็จแล้วชื่อจริงและนามสกุลนะคะ ต่อไปคุณครูแอลขออนุญาตต่อที่ชื่อเล่นนะคะจำได้ไหมคะ ในสมุดตัวอย่างนี้ชื่อเล่นเขาชื่อน้องอะไรนะคะเด็กๆ น้องมออะ มะ ลออิลิ น้องมะลิใช่ไหมคะ เราก็เขียนจำนวน3บรรทัดเหมือนกัน แต่ว่าบรรทัดหนึ่งเราจะเขียน2รอบนะคะ หมดแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เด็กๆน่าจะจำชื่อเล่นของตัวเองได้แล้วนะคะ คนเรานะคะ จะต้องมีทั้งชื่อจริง และชื่อเล่น ชื่อจริงก็เอาไว้ใน การติดต่อราชการต่างๆนะคะ ส่วนชื่อเล่น ก็เอาไว้เรียกกันที่บ้าน เรียกกันในหมู่เพื่อนฝูง ชื่อเล่นมักจะเป็นคำสั้นๆนะคะ บ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปตัวเลขไทยเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ 5 6 7 8 9 และ 10 เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ และอย่างที่คุณครูแอลแจ้งไปนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของภาคเรียนที่2นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอของคุณครูแอลในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะคะ ของภาคเรียนนี้หลังจากนั้นเด็กๆก็จะปิดเทอมโดยที่วันจันทร์นะคะ คุณครูแอลรบกวนผู้ปกครองให้นำงานทั้งหมดของเด็กๆมาส่งคุณครูนะคะ แล้วคุณครูแอลจะแจกงานที่เป็นการบ้านให้เด็กๆไปทำเป็นการทบทวนในช่วงปิดภาคเรียนนะคะ เด็กๆไม่ต้องถ่ายคลิปส่งแค่เด็กๆทำในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวใกล้เปิดเทอมหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาเปิดเทอมก็ได้คุณครูแอลจะนัดให้เด็กๆเอา การบ้านมาส่งคุณครูแอลนะคะในวันจันทร์นี้คุณครูแอล จะมีการแจกเงินค่าอาหารกลางวันด้วยดังนั้นขอให้ผู้ปกครองมารับได้ในเวลา 9 โมงถึง 12 นาฬิกานะคะในวันจันทร์ที่ 28 มีนาคมนั่นเองค่ะเอาละค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปท้ายสุดของภาคเรียนแล้วนะคะคุณครูแอลก็ขออวยพรให้เด็กๆของคุณครูแอลทุกๆคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะห่างไกลโรคภัยไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะไม่ว่าเด็กๆจะเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านสำหรับเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะพาเด็กๆกลับบ้านไปหาคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายก็ขอให้เด็กๆเดินทางอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็อย่าลืมมาตรการในการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ 1. ใส่แมสใช่ไหมคะ 2. ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ 3. เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตรแล้วก็งดที่จะไปในสถานที่ที่มี ผู้คนมากหรือแออัดนั่นเองค่ะเอาละค่ะปิดเทอมนี้คุณครูแอลก็หวังว่าเด็กๆนะคะ ก็จะมีความสุขแล้วก็เป็นเด็กดีช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วที่สำคัญต้องรักษาตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นะคะแล้วเด็กๆก็จะเป็นพี่อนุบาล 3 ด้วยนะคะเรายังเจอกันเหมือนเดิมเลยเด็กๆยังเรียนอยู่ห้องคุณครูแอลเหมือนเดิมเราจะเจอกันอีก1ปีค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ